3-4 วัน 5 วันแล้วแต่ ก็จะงอกเป็นต้นข้าวขึ้นมา บ่กำกับนำก็เป็นงี้แหละ พ่นขึ้นคันนาว่าซั่น เผลอๆข้ามไปฟากนั้นพร้อมพุ้นนี่นะ โอ้ย ตายตายตาย โพดโพบักโมบักแตงแท้ งึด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  ปกติก็บ่จ่มดอก แต่ว่าเฮามาเห็นแล้วมันบ่ใช่น่ะ เมื่อวานนี้คันเฮาจะถ่าเบิ่งจนแบบเขาเฮ็ดแล้วมันก็ค่ำแม่นบ่ เฮาก็มีแนวอื่นต้องเฮ็ดหั้นแหม เมื่อวานนี้กลับไปก็ไปรับหลาน หลานเลิกเรียนบ่าย 3 รับหลานกลับมาก็มีลูกค้าทำเล็บหนึ่งคน ทำเล็บแล้วเราก็ต้องหาแนวอยู่แนวกินตอนแลงอีก ค่ำมาพอดีซะเด้ มันบ่ได้ว่ามีหน้าที่เดียวที่มานั่งเลาะเบิ่งนาเบิดมื้อก็ได้นะ มันไม่ใช่ ส่วนตัวข้อยแล้ว ข้อยไม่ได้มีหน้าที่เดียวนะ พอที่จะมาอยู่ทั้งวี่ทั้งวัน มาได้ทุกวัน วันละหลายๆชั่วโมง หรือว่ามาทั้งวันเนี่ย อย่างอื่นไม่ต้องทำหรอ บ้าบอ มีหน้าที่ทำนาอย่างเดียว อุ้ย สำบายบือ ให้จ่มนี่เถาะ แล้วสิมาว่าซั่นว่าซี้มันบ่ได้เด้ พอตื่นมานะ เขาก็ต้องตื่น ฟ้าวตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมา มาเอาหลาน มาปลุกหลาน กว่าหลานสิแต่งตัว กว่าหลานสิเป็นเอิงเอิงเอยออกจากบ่อนนอน ต้องได้ไปเซิญเสออกมาจากบ่อนนอน ออกจากบ่อนนอน อาบน้ำแต่งตัว แปรงฟัน กินข้าว ห่าลางมื้อมันบ่กินข้าว ต้องอ้อยให้มันกินอันนั้นอันนี้ อาบน้ำแต่งตัวแล้วมัวสิ 8 โมง ไปทำ ไปโรงเรียนสายทุกมื้อน่ะ มื้อนี้ไคแน่ไปเช้า เกือบ 8 โมงก่อนล่ะ แต่ว่ามันเช้ากว่าปกติ กว่าสิพาหลานไปโรงเรียนแล้ว กลับมา พาหลานไปโรงเรียนแล้ว ปั่นผ้าถิ่มไว้ กลับมาก็ต้องมาเคลียร์ผ้าที่ปั่นไว้หั่น มื้อนี้ต้องปั่นสองรอบแม่นบ่ ปั่นผ้าเด็กน้อย หรือผ้าหลานกับผ้าเจ้าของ ของหลานน่ะแล้วแล้วนี่ก่อนสิมานี่ แล้วของเจ้าของบัดนี้นะ บ่ได้มีหน้าที่เดียวเด้ พอสิว่าเฮ็ดนาพอกำกา เฮ็ดพอส่ำนี้ จั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ ข้อยบ่ได้มีเวลาแต่เฮ็ดนาอย่างเดียวเนี่ย ผ้าข้อยก็ปั่นยังบ่แล้ว เสริมสวยก็ต้องเฮ็ด แต่เวียกมีแต่งาน อย่าให้ได้จ่มนะเว้ย อุกอั่งอ้าว สวัสดีค่ะ บ่นให้ฟังนะ เอาตรงนี้ออกก่อน วันนี้จะไปล็อกนั่นนี่พอดี